ความหมายของคําว่าปล่อยวางคืออะไรแล้วเราจะเรียนรู้ปฏิบัติยังไงกับชีวิตประจําวันของเราให้ถูกต้องครับคําว่าปล่อยวางมันมีทั้งสามมันและปรมัติสามมันก็คือการทําสิ่งอะไรเออแล้วมีความดีความชอบต้องปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของตนคนเดียว ถ้าเป็นยึดมั่นถือมากว่าเป็นตนคนเดียวก็จะเป็นอุปสรรคในการที่จะทําให้คนอื่นร่วมมือสามัคคีกันนะเรียกนะว่าทําแล้วเอาคนเดียวเอาดีคนเดียวไม่ไม่ได้ต้องรู้จักปล่อยวางปล่อยวางก็คือรู้จักแบ่งปันนะความหมายของคําว่าปล่อยวางก็คือรู้จักแบ่งปันไม่จะไปยึดเอาเป็นของคนเดียวของตัวเราหึงหวงไว้ สิ่งอะไรไว้ก็จะทําให้ความร่วมมือหรือสังคมหรือแม้แต่ครอบครัวก็จะเกิดปัญหาไม่สมัครคียกันต่างคนต่างใจแคบคำว่าปล่อยวางในความสามัญคือให้คนราะว่ารู้จักใจกวางรู้จักแบ่งปันกันถ้าคนเราทำอะไรใจแคบไม่ปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของกูคนเดียวอย่างนี้ก็อันตรายทั้งคมว่วุ่นวายก็จะลบกันปฏิฆะกันแย่งชิงดีกันใช่ไหมนีก็กลายเป็นตัวว่าวุ่นวายทําให้ความวุ่นวายเดือดร้อนกันนะพระเจ้าสอนเน้รู้จักพอ่อยวางคือว่ารู้จักแบ่งปันอยา่าใจแคบตัวนี้สําคัญ หมว่าเอือเฟือกันใช่ไหมหมายว่ามีคําว่าเอือเฟือจบซึ่งกันและกันอ,อกเขาอ,อกเรานะสิ่งต่างต่างนะอันนี้คือทางสามัญทั่วไปถ้าปล่อยว่างปล่อยว่างทางปรมัมัตคือรับรู้ความจริงแห่งธรรมชาติรับรู้ความจริงแห่งธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างมันอันินจัง มันต้องแปลเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัยไม่สามารถที่จะให้ยึดมั่นถือมั่นนะว่าบังคับได้เป็นตัวตนอย่างนี้อย่างน้นไม่ให้แก่ไม่ให้นั่นะไม่ได้ต้องแปลเปลี่ยนไปตามหลักเกณฑ์ของธรรมชาติหลักการของธรมธธรมชาติวิถีแห่งธรรมชาติต้องแปลเปลี่ยนไป คือลักษณะก็คืออันนี้จังสามอย่างคืออันนี้จังทุกขังอนัตตาเนื่องเป็นความจริงพรมัดคือความจริงสูงสุดพอความจริงสูงสุดแล้วรับรู้แล้วความจริงสูงสุดคนต้องยอมรับความจริงไม่เช่นนั้นคนถูกหนะักรับรู้ความจริงก็ต้องแปลเปลี่ยนไป,ไปนะเดี๋ยวเราก็ต้องหนุม่มเดี๋ยวเราต้องแก่เดี๋ยวเราต้องอย่างนู้นอยน่างนี้นะ รือของที่ตั้งอยู่เดี๋ยวก็เสียเนื้อหมูมาดีๆเดี๋ยวก็ต้องเนา่าถูกจังนิดใหญ่ไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาตินี่เขาเรียกว่ากฎอันแหงอันนี้จังคือลักษณะสา,สามอย่างอันนี้จังทุกขังอนัตตาในเมื่อเราควบคุมไม่ได้ในเราเป็นเจ้าของไม่ได้เะฉะนั้นเราจะยึดเป็นตัวตนหมายว่าว่าตามใจเราไม่ได้ต้องตามใจธรรม รับความจริงแห่งธรรมนั้นนั้นทีก็จะไม่ทุกขนะ์นักถ้าไม่มึงไปต่อต้านความจริงข้อนี้ก็ทุกขนะ์นักอย่าเป็นนะอันนี้สุขขันไม่ยึมัน่นถือมั่นก็คือว่าจะถือให้ลำรรงอย่างนี้ตลอดไม่ได้ทีต้องแฟรเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัยของสังอาของของของธรรมชาติ ก็ได้รับความจริงข้อนี้รับความจริงข้อนี้คุณก็จะทุกน้อยลงนะนะ่า,า,ากเนี่ยพอเรารับตอนจริงนี้รัตนะเออก็จะว่าอนิจังทุกขานัตาตาแปลเปลี่ยนไปไม่เป็นตัวนะสุญญะสุญญะคือสิ่งนั้นมีอยู่แต่ยึดมั่นถึงมันไม่ได้ เขาเรียว,ว่าว่างๆคือว่างจากอะไรคือว่างจากการการไปยึดมั่นถือมัน่นว่าสิ่งนั้นจะถาวรจะยืนยงจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่ได้มันผยเนือความเป็นจริงของทางโกห่งอนิจังทุกขังอนัตตาไม่ได้ถ้ามึงไปถืออย่างนั้นก็จะทุกข์หนักจะทุกข์หนัก เมื่อเราเข้าใจความจริงนี้เรารับความจริงอย่างนี้เข้าจ่ตามว่าภาวะแห่งสุญญะคืออ๋อเข้าใจตรงนั้นมีเราที่เรามีเห็นอยู่มันมีจริงแต่มันไม่แท้เดี๋ยวก็ต้องแปลเปลี่ยนไปคยกว่าจริงแต่ไม่แท้แท้จริงคือไม่มีเดี๋ยวก็แปลเปลี่ยนหายเหมือกเหมือนกับก้อนน้าแข็งอะเดี๋ยวก็กลายเป็นน้ำใช่ไหมรถคันหนึ่งดีเดี๋ยวก็ต้องผูกพามันเสร็จเด็ก เรียกว,ว่าไม่แท้จริงแต่ไม่แท้เราใช้ความจริงไปแต่ถ้าต้องรับความจริงด้วยว่าไม่แท้เราก็จะไม่ทุกหนักถ้าไม่เช่นนั้นก็จะทุกหนักถูกเอจะเอาให้มันเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมเราพอใจความเป็นเด็กเราก็จะเป็นเด็กตลอดไม่ได้อยู่มากขึ้นร่างกายก็ต้องแปรเปลี่ยนไปดังนั้นรับความจริงทุกคนน้อยลงไม่รับความจริง แห่งธรรมชาติก็ทุกมากขึ้นนพะระเจ้าองค์ที่ได้เห็นว่าเราจะแก้ทุกทุกแท้แท้จริงต้องเข้าใจตัวนี้คุณเข้าใจตัวนี้ปล่อยวางตัวนี้ได้เข้าใจได้ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเช่นนั้นเป็นถาวรยอมรับในความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติคุณก็ทุกน้อยลงนะ ผมลองลองลอลองก็เข้าสู่สุญญะถูกๆโนโั่นทำไมเข้าสู่สุญญะได้อทุกสิ่งทุกสางธรรมชาติมันเป็นเช่นนั้นเองคือกถาตากาถาตาย่อมไปไปตามธรรมเช่นนั้นเองสรรพสิ่งในโลกทั้งหมดทั้งพวงย่อมไปไปตามธรรมเช่นนั้นเองตามธรรมคืออะไรคือเหตุและปัจจัยเหตุและผลในธรรมนั้น ทำนั้นนั้นย่อมมีเหตุและมีผลของเขาไปตามตามวิถีแห่งธรรมคือกถาตอาม,มันเป็นเช่นนั้นเองฉะนั้นบุคคลใดที่เข้าถึงตัวนี้แล้วลำลงตัวนี้ความคิดตัวนี้อยู่ได้นั่นแหละก็เข้าสู่ขั้นสูงต่อไปวางได้มากเท่าไหร่มันก็ยิ่งเข้าสูงมากขึ้นไปตัวในที่สุดก็หมดหแห่งการที่จะ คือเข้าใจถึงหลักธรรมแล้วปล่อยไปตามหลักธรรมไปตามหลักธรรมจะเดินลอยไปตามหลักธรรมนั้นๆคุณก็ไม่ต้องทุกข์หนักนั่นแหละนิพพานย่อยๆก็จะมาเล็กๆลองชิมถ้าเราทำได้เยอะเปอร์เซ็นต์สูงนิพพานก็เข้าสู่นิพพานที่สูงอันนี้เข้าๆแต่ไม่หมายความว่านิพพานง่ายๆนะ มันยากม,มีความลำบากเพราะคนเราติลิตของสารสาตว์โลกมันมีตัวฝืนมีความฝืนทำเพราะอะไรเพราะอยากตำใจตัวเองสรุปคนที่อยากทุกน้อยหน่อยก็อย่าไปตำใจตัวเองนมากไปคนอยากมีความสุขก็ลดความตำใจตัวเองคุณก็จะสุขมากขึ้น